สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนโรงเรียนวัดแคในที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้ครูปาจรีนะคะ ก็จะมาสอนในเรื่องของคำสรรพนามนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าคำสรรพนามเนี่ยคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกครูให้เวลาคิด <laughs> คำสรรพนามนะคะก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคำนาม เพื่อให้เราเนี่ยไม่ต้องกล่าวถึงคำนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นซ้ำๆอีกนะคะคำสรรพนามเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ชนิดนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนชนิดที่ 1 ก่อนนะคะ นั่นก็คือบุรุษสรรพนาม บุรุษสรรพนามนะคะ บุรุษสรรพนามเนี่ยเราก็จะแบ่งออกอีกเป็น 3 ชนิดนะคะ ก็คือ 1. สรรพนามบุรุษที่ 1 2. สรรพนามบุรุษที่ 2 และ 3 สรรพนามบุรุษที่ 3 นะคะ สรรพนามบุรุษที่ 1 เนี่ยเราจะใช้เรียกแทนผู้พูดหรือตัวเรานะคะ เช่นคำว่าข้า ข้าพเจ้า ฉัน กระผม ดิฉัน อย่างนี้นะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น ฉันชอบอ่านหนังสือในห้องสมุด อย่างนี้ คำว่าฉันในประโยคนะคะ จะมีหน้าที่เป็นสรรพนาม ใช่ไหมคะ อ้าว ต่อไปนะคะ คือสรรพนามบุรุษที่ 2 นะคะ อันนี้เราจะแทนตัวผู้ฟังหรือว่าคนที่เรากำลังพูดด้วยนะคะ เช่น เธอ คุณ ท่าน อย่างนี้นะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ก็อย่างเช่น วันนี้เธอจะไปสวนสนุกไหม คำว่าเธอในที่นี้นะคะ ทำหน้าที่เป็นสรรพนามบุรุษที่ 2 ในประโยค อย่างนี้นะคะ สุดท้ายนะคะก็คือคำสรรพนามบุรุษที่ 3 นะคะ ซึ่งใช้เรียกแทนผู้ที่เรากล่าวถึงหรือว่าบุคคลที่ 3 นั่นเองนะคะ ก็จะมีท่าน มัน เขา อย่างนี้นะคะ ในประโยค ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น น้อยหน่าไม่สบาย เขาจึงไม่ได้มาโรงเรียน นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าในประโยคนี้มีคำสรรพนาม คือคำว่าอะไรคะ คำว่าเขาใช่ไหมคะ คำว่าเขาในประโยคนี้เป็นสรรพนามบุรุษที่ 3 นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับคำสรรพนามนะคะ เป็นไงบ้างคะ เด็กๆเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ครูก็อยากให้เด็กๆนะคะ กลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำใบงานที่ครูได้มอบหมายให้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันวันเปิดเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ